สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะคะ ขอกลับมานะคะกับ D-Max สุดหล่อคันนี้เลย ใครที่เป็นสาวก D-Max นะคะ รออยู่บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงห้ามพลาดด้วยนะคะ ทรงโหลดเตี้ยมาแล้วนะคะ หรือใครอยากจะให้ยกขึ้นสูงนะคะ บอกได้เลยนะคะ แต่ว่าทรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์ สวยมากสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Isuzu D-Max Space Cab นะคะ เป็นตัว Space Cab 2.5Z ปี 2012 เป็นรถปี 2012 ที่ใช้งานน้อยมากๆนะคะ วิ่งไปแค่ 110,000 โลนะคะ 110,000 โลนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งสวยๆด้วยนะคะ สภาพคือดีเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ การันตีโครงสร้างแท้เดิมแน่นอน คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 นะคะ จัดฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ Isuzu D-Max ราคา 300,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเลยต้องบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แนะนำให้โทรมาเลยที่เบอร์ 0811564065 ไม่แนะนำให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะช้านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ มันจะทำให้ล่าช้าในการติดต่อค่อนข้างยากนะคะ เนี่ยพอแบบว่าคอมเมนต์มาแล้วพลอยใสเพิ่งมาเห็นมันเพิ่งแจ้งเตือนบางทีมันก็เพิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็แนะนำให้โทรจะดีกว่า คันนี้นะคะรายได้นะคะ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ 16,000 บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ มีเครดิตนะคะก็เช่าซื้อได้ ไม่มีเครดิตก็เช่าซื้อได้ อยู่ที่ไหนก็ออกได้ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องเดินทางมาเซ็นด้วยตัวเอง หรือใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย บริษัทนะคะ เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยพลอยใสประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ เปิด 9 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมกันสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้าสีเทานะคะ ตัดด้วยโลโก้ Isuzu ตรงกลางนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คู่หน้าเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกัน นี่ ได้ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ multi-reflector เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ 1 คู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยสวยๆ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนทผู้เท่าพสำเภา8551 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สภาพด้านหน้านะคะ นี่เลยดอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ รถเราไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจสอบได้เลย ผิวพรรณด้านข้างสวยงามนะคะ เรียบเนียนเรามาดูในส่วนของตัวแม็กกันบ้าง นี่เลยสำหรับล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กลงดำแบบนี้เลยสวยๆนะคะ อาจจะมีรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นหัวน็อตสกรู6รูนะคะ เป็นหัวน็อตสกรู6รูเลย นี่สภาพดีๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเนียบๆนะคะ ยางปี 2020 นะคะ เก๋ๆเลย กระจกมองข้างนะคะ สีเทาสีเดียวกับตัวรถฐานดำนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจก ติดตั้งคิ้วกันสาดให้แล้วนะคะ สวยๆแบบนี้รอบคันเลยเป็นของ All New D-Max กระจกนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ ด้ามจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่สะอาดนี่เลย แทบจะไม่ค่อยบรรทุกหนักนะคะคันนี้ ด้านท้ายนะคะ นี่เลยโลโก้มาครบนะคะ ปลายท่อไทเทสวยๆนี่ สภาพนะคะ ช่วงล่างแน่น ๆ เลยนะคะ ยางอะไหล่สำรองมีครบนะคะ นี่เลย ไฟท้าย daylight นะคะ สวยมากคันนี้ต้องบอกจริงๆว่าสวยมากนะคะ ราคาไม่แพงด้วยเป็นรถเทิร์นเข้ามานะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ใช้งานมามือเดียว ภายในนะคะ ก็จะเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะพวงมาลัย3ก้านนะคะ มีที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบไฟฟ้าให้แล้ว เปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาน้ำมันนะคะตรงนี้เลย สวยๆหน้าจอเรือนไมล์มีตัววัดบูทให้ด้วยนะคะ ชุดเครื่องเสียงต่างๆนะคะ รองรับวิทยุ FM AM Air Analog นะคะ เกียร์แมนนวลแบบนี้ถุงคลุม ตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีครีม สีเบจแบบนี้เลย นี่ สภาพเบาะใหม่มาก ไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะ เปิดดูในแคปกัน นี่ แคปเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ ตัดกับสีครีมได้สวยมากๆนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แคบนะคะ สามารถนั่งได้กำลังดี กระจกหลังสามารถเปิดได้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บของให้ต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันให้เลย warranty หลังการขายนะคะ เรามีให้นะคะ ประวัติสามารถตรวจสอบได้เล่มเราไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะ การันตีให้เลย หากพบเจอนะคะ ว่ารถเราชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ อันนี้ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องคนไหนไว้ด้วยที่กำลังหารถ D-Max สวยๆสักคันหนึ่งราคาไม่แพงมากนะคะ ก็คันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ครบครันนะคะ ต้องเป็น D-Max คันนี้เลย ใครสนใจนะคะ โทรหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 0811564065 ยินดีให้บริการนะคะ ดูแลให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ